ครับสวัสดีครับวันนี้มาทำรถให้ FC ครับ วันนี้มาเปลี่ยนใบพัดให้ครับเป็น12ใบครับ ก็สูตรเก่าที่เขาทำมา ไม่ถูกครับวินนี้ใหญ่เกินวินนี้เล็กเกินนะฮะ เดี๋ยวทำการถอดใบพัดไม่ได้ครับ ถอดไม่ได้เลยไม่มีมือเข้าไม่ได้ไม่พอ ต้องยกมาน้ำออก เรื่องใหญ่ครับยกมาน้ำออกแล้วก็เปลี่ยนใบพัดแล้วก็ใส่ใบน้ำลงไป ตอนนี้ ประกอบใบพัดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ของเก่าเขาก็นี่ครับอันนี้เป็นวิน5นิ้ว นี่คือวิน5นิ้วนะครับ ก็อย่างที่บอก การจะทดวินนะครับ ต้องให้ทดวินเครื่องกับวินปั๊มน้ำต้องให้ต่างกัน1นิ้วนะครับ ตรงนี้เป็นวิน เกือบ7นิ้วครับ 6.8 ครับตีว่า7นิ้วอ่ะ เป็นวิน7นิ้วแต่ว่าปั๊มน้ำเนี่ยเขาทด5นิ้วมาเนี่ยครับมันไม่ได้ครับใส่พานฟรีครับ ให้เป็นเหล็กหล่อก็ฟรีครับไม่ได้ครับต้องต่างกัน1นิ้วเท่านั้นครับ ถ้ากับตัวนี้จะใส่กับตัว Mark Five ธรรมดาเนี่ยอันนี้ก็ Mark Five ธรรมดาแต่ว่าวินเครื่องมันโตต้องเป็นวินเครื่อง6นิ้ววินเครื่อง6นิ้ววินตัวเนี้ย7นิ้วจะพอดีลงตัวพอดีเป๊ะ เนี่ยครับพอดีเป๊ะเลยตรงนี้เนี่ยแพงอันเนี้ย เนี่ยเขาซื้อใส่มาเนี่ย2,500เนี่ยตัวเนี้ย นะครับแล้วก็วินใบพัดเขา เป็นใบพัด1 2 3 4 5 6 7เป็นใบพัด7ใบนะครับตัวนี้7ใบเนี่ยเอาคนอาจจะมองเหมือน Mark Five ไม่ใช่ Mark Five นะ Mark Five จะไม่เว้าอย่างนี้ Mark Five จะไม่มีหลุมเว้าอย่างนี้ไอตัวหลุมเว้าอย่างนี้คืออยู่ใน Mark Six โกเบ200 Mark Six นะครับเขาใช้ใบพัด200 Mark Six นะครับโดยการตัดใบนะครับนี่ฮะมีรอยตัดใบนะครับนี่ฮะตัดใบครับ นี่ครับเป็นรอยตัดใบนะครับตัดใบแล้วก็ ตัดใบเพื่อจะแปลงมานะครับ แปลงมานะครับเพราะ แล้วพอมันก็เลยทุกอย่างเพี้ยนหมดนะครับแม้แต่น็อตก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะน็อตก็ยาวกว่าเดิม แล้วเขาก็มี spacer ตัวนี้หนุนมาจริงๆ spacer ตัวนี้จะไม่มีนะครับถ้าเป็น Mark 2 Mark 3 Mark 5จะไม่มีอันนี้มีจะมีแค่ก้อนตัวนี้ตัวเดียว นะครับบางลูกก็จะเป็นก้อนตัวนี้2ก้อนนะอันนี้มีก้อนเดียว นะครับสองของผมมี2ก้อนเนี่ยตอนนี้ใส่เสร็จแล้วก็เลยต้อง พอระยะน็อตไม่ได้ได้ขันไปแล้วพอขันน็อตแน่นปั๊บ ใบพัดหมุนไม่ได้ครับเพราะว่าน็อตเนี่ยเกลียวน็อตไปชนกับปั๊มน้ำ หมุนไม่ได้ก็เลยต้องหนุนนี้แปะครับหนุนนี้แปะออกมา ใบพัดตัวนี้เป็นใบพัด12ใบนะครับพอดี11ใบไม่มีก็เอา12ใบมานะฮะลูกค้าไปซื้อนะฮะของเราไปซื้อเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ12ใบนะครับ ทุกอย่างกลไกเหมือน11ใบทุกอย่างครับ นะฮะเหมือน11ใบทุกอย่างแค่มีใบเพิ่มอีกใบเป็น12ใบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยนะครับ คือเขาไม่ได้กุฟองน้ำมาเลยครับเนี่ยครับฟองน้ำไม่มีเลย ไม่มีฟองน้ำแม้แต่ก้อนเดียวนะครับเนี่ยสำคัญมากคือฟองน้ำเนี่ยฮะรถเขาก็ระบบดีนะครับเนี่ยจอดพักหนึ่งก็ไฮดรอลิกเย็นแล้ว รถพร้อมเย็นครับ รถเนี่ยพร้อมเย็นแล้วแต่ ใบพัดไม่เอื้ออำนวยนะครับระบบไม่เอื้ออำนวยหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ทางเจ้าของกำลังไปซื้อฟองน้ำอยู่ เนี่ยฟองน้ำใช้เยอะครับนี่ใช้ประมาณนี้เลย นะกาวก็กระป๋องเล็กแค่นี้ไม่พอครับต้องกระป๋องใหญ่ อ่ะหม้อน้ำก็รู้สึกจะรั่วด้วยจะเอายังไง เดี๋ยวว่าอีกที ครับ สวัสดีครับเนี่ยเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็ อินเครื่องไว้ประมาณสัก5 นาทีแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปดูเกจความร้อน เนี่ยครับเป็นปกติครับเกจความร้อน ขึ้น เห็นไหมขึ้นขีดเดียวเองครับ เนี่ยฮะขึ้นขีดเดียว ความร้อนขึ้นขีดเดียวเองคือว่า ต้องแก้ไขเรื่องวาล์วน้ำ จริงๆแล้วมันควรจะเด้งไป3 ขีดแล้วโดยปกติแล้วถ้าเกิด จอดอย่างเงี้ยมันต้องขึ้นไป3 ขีด
อันนี้คือกี่ขีด
คือรอบเขาเรียกว่าเกรอบ slow อ่ะจะต้อง2 ขีดขึ้นไป
อืม
คือหมายถึงเราฟรีเครื่องใหม่ๆจะต้องสัก5 ทีจะต้องของขีด3 ขีดแหละ คือนั่นคือมาตรฐานความร้อนแต่อันนี้มันขีดเดียวคือมันไม่มีวาล์วน้ำน้ำมันเย็นจัด
อ๋อ
น้ำมันเย็นจัดนะฮะตอนนี้คันนี้ก็ อย่างที่บอกครับมัน เขาอุดท่อตัว L ไว้ครับ นี่ครับอุดท่อตัวสระอาไว้ ก็เลยมีปัญหา นี่ครับ เห็นไหมเอ่ยท่อสระอารู้ไหม นะครับมันอีกฝั่งตรงนู้นนะฮะอีกฝั่งมันอยู่ตำแหน่งนู้นนะฮะมันตำแหน่งไม่ตรงกัน เนี่ยตำแหน่งท่อสระอาไม่ตรงนะฮะ เดี๋ยวต้องมาแก้ไขใหม่ โอ้โห ครับเรียบร้อยครับ อันนี้ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยฮะเรียบร้อยครับเอามืดหน่อย เดี๋ยวปิดคลิปก่อนครับเรียบร้อยแล้วผูกฟองน้ำเรียบร้อยหมดแล้ว นี่แหละครับฟองน้ำผูกเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่มีแสงรอดครับ นะลมเริ่มแรงดีอะไรดีครับ นี่นะดูอย่างนี้นะครับ ผูกรอบเลยนะครับ นะ ใครจะลื้อก็ต้องลื้อละผูกให้รอบครับจะได้ผลดี โอเคครับส่งไม่โคต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับเนี่ยเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็ อินเครื่องไว้ประมาณสัก5 นาทีแล้วครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูเกจความร้อน เนี่ยครับเป็นปกติครับเกจความร้อน ขึ้น เห็นไหมขึ้นขีดเดียวเองครับ เนี่ยฮะขึ้นขีดเดียว ความร้อนขึ้นขีดเดียวเองคือว่า ต้องแก้ไขเรื่องวาล์วน้ำ จริงๆแล้วมันควรจะเด้งไป3 ขีดแล้วโดยปกติแล้วถ้าเกิด จอดอย่างเงี้ยมันต้องขึ้นไป3 ขีด
อันนี้คือกี่ขีด
คือรอบเขาเรียกว่าเกรอบ slow อ่ะจะต้อง2 ขีดขึ้นไป
อืม
คือหมายถึงเราฟรีเครื่องใหม่ๆจะต้องสัก5 ทีจะต้องของขีด3 ขีดแหละ คือนั่นคือมาตรฐานความร้อนแต่อันนี้มันขีดเดียวคือมันไม่มีวาล์วน้ำน้ำมันเย็นจัด
อ๋อ
น้ำมันเย็นจัดนะฮะตอนนี้คันนี้ก็ อย่างที่บอกครับมัน เขาอุดท่อตัว L ไว้ครับ นี่ครับเขาอุดท่อตัวสระอาไว้ ก็เลยมีปัญหา นี่ครับ เห็นไหมเอ่ยท่อสระอารู้ไหม นะครับมันอยู่ฝั่งนู้นนะฮะอีกฝั่งนึงมันอยู่ตำแหน่งนู้นนะฮะมันตำแหน่งไม่ตรงกัน เนี่ยตำแหน่งท่อสระอาไม่ตรงนะฮะ เดี๋ยวต้องมาแก้ไขใหม่ โอ้โห ครับเรียบร้อยครับ อันนี้ <laughs> เนี่ยเรียบร้อยครับเอามืดหน่อย เดี๋ยวปิดคลิปก่อนครับเรียบร้อยแล้ว
สรุปเดี๋ยวเช้า ต้องเข้ามาอีกรอบครับ เช้าเราต้องเข้ามาใส่วาล์วน้ำครับ
แสงรอดครับ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเช้ามาอีกรอบหนึ่ง
เติมแรงอะไรดีครับ
นะวันนี้ก็ดึกแล้ว
อย่างนี้นะครับ
นะฮะ
ถูกรอบไปนะครับ
ดึกมากเลยครับ
แล้วอย่าลืมต้องลืมนะ
ก็จะพอดีเขาจะเอารถไปลองเปิด ร่องน้ำ
ก่อน
นะครับ
คลิปหน้าครับ
เดี๋ยวเช้ามาใหม่
ครับ
นี่ครับ เมื่อคืนนี้ มาทำเสร็จแล้วครับอุดฟองน้ำเสร็จแล้วสวัสดีเดี๋ยวนี้จะมา เมื่อคืนดึกครับไม่ได้ดูก็เลย ขอมาดูอีกรอบพอดีเดี๋ยวจะมา ใส่วาล์วน้ำครับดองเดิมไม่มีวาล์วน้ำมาครับวาล์วน้ำถอดออกครับไม่มีครับไม่มีมามันเย็นเกินครับเหลือแค่2 ขีดเองทำงาน นี่เขามีวาล์วเขามียางให้ดูต่างหน้าอันนึง <laughs> นี่ครับเดี๋ยวใส่วาล์วน้ำตรงนี้ใส่เป็นตัว76นะครับ ใส่เป็น76ไปโอเค ประกอบครับนะครับมาดูงานอีกหน่อย เพื่อความชัวร์นะฮะ อันนี้สแตนความร้อนก็จะ standby อยู่ที่ประมาณ 2-3 ขีดนะฮะร้อนจัดก็ไม่เกิน4 ขีดเดี๋ยวก็จะเช็คเป็นระยะระยะ อย่างที่บอกครับท่อสระอาตรงนี้ น้องต่อขึ้นมาตรงนี้ครับแต่เนี้ยมันอยู่ด้านในอันหนึ่งท่อหนึ่งเนี่ยท่อมันอยู่ด้านในอันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่งเนี่ยมันต่อกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปั๊มน้ำนะฮะ ถึงจะสมบูรณ์แบบ นะครับอันนี้ก็ไล่เขาก็ ปกติเครื่องเนี่ยเปิดฝากระโปรงนี่จับไม่ได้เลยครับอันนี้เย็นครับเย็นเร็วนะฮะเขาบอกกระบอกที่จับได้หมดเลยเย็นหมดเลย แจ๋วเลยเขาบอกแจ๋วแล้ว อย่าทำอีกคันนึงครับคันนู้นนู่นนู่นแคท E 200B ไอ E 110B วางเครื่อง 6BG นะฮะ เดี๋ยวเจอคันนู้นอีกคันนึงเดี๋ยวทำคันนี้ก่อน